ทุกคนคิดว่าถ้านิกิริกับ hand roll มารวมกันจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้จะพาไปลองค่ะ แล้วก็ยังมีดงบุรีที่วัตถุดิบพรีเมียมมาไปกินที่ญี่ปุ่น ตามแฟงมาได้เลยค่ะ วันนี้แฟงอยู่ที่สยามทากาชิมายะที่ห้างไอคอนสยามนะคะ ร้านจะอยู่ตรงชั้น G ถ้าเห็นเคาน์เตอร์บาร์ไฟสว่างๆคือใช่เลยค่ะ ร้านชื่อว่า Sushi Katsu จะเป็นสไตล์ซูชิบาร์แบบนี้ค่ะ และนี่คือเมนูนิกิโรที่นำเอานิกิริกับ hand roll มารวมกันคำนี้จะเป็นเซียชูโทโร่ค่ะ วัตถุดิบนี้พรีเมียมอย่างกับโอมากาเสะแต่เป็น à la carte นะคะคำต่อมาจะเป็นวากิว เอ ห้า top ด้านบนด้วยครีมชีสคือแบบกินด้วยกันแล้วนัวมากคำนี้เราบอกเลยว่าคุ้มมากปลาชิ้นโตจุใจมากเป็น spicy เอ็นกวะแซลมอนนิกิโรค่ะคำใหญ่ขนาดนี้รู้ป่าวว่านิกิโรเริ่มต้นแค่ ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ลุยกันต่อที่อูนางิชิ้นโตๆราดซอสมาฉ่ำๆใครที่ชอบอูนางิกินคำนี้คือกรี๊ดสลบได้เลยค่ะ ใครยังไม่อิ่มก็มาต่อกันที่ข้าวดงบุริหน้ารถราคาน่ารักเริ่มต้นประมาณ สาม ใบแดงค่ะ ส่วนที่เห็นเชฟกำลังทำอยู่นะคะ จะเป็นเมนูวากิว เอ ห้า ด้งเสิร์ฟมาเป็นเซตแบบนี้เลยค่ะ น่ากินมาก ในเซตจะมีชาเขียวให้ด้วยนะคะ มีอูนิด้วยทุกคน แล้วก็มีสาเกหนึ่งกลุ่มเนื้อวากิว เอ ห้า จะมีไขมันแทรกอยู่เยอะนะคะ พอนำไป burn ไฟก็จะมีกลิ่นหอมๆ ทานกับไข่ดองโชยุคือนัวสุดๆ เมนูต่อมาเป็นอูนางิด้งมาแบบชิ้นใหญ่มากน่าล้นเลยค่ะ แนะนำให้ลองทานทุกอย่างภายในคำเดียวจะได้ครบทุกรสชาติเลยค่ะ จานสุดท้ายเป็นคานิมิโซะด้งเครื่องแน่นๆ มีทั้งเนื้อปูทั้งหอยเชลล์ทั้งอีคุระ จะกินเป็นคำแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่เราอยากให้ทุกคนคลุกเคล้าทุกอย่างรวมกันแล้วค่อยทานค่ะ บอกเลยว่าอร่อยขึ้นแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ confirm